เป๋าเดินทางใบนี้นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ที่เจนจะแบกกลับไปเรียนที่แคนาดานะคะ ทุกคนเจนไม่ได้มาเล่นๆนะคะ <laughs> เพราะอยู่ดีๆ เราไม่รู้ว่าวันไหนวันหนึ่งนะคะ เราจะอยู่ดีๆ จะร้อนในขึ้นมาในปากนะคะ ทุกคนให้ดูปริมาณที่เอาไปยังมีอีกนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับจริงแล้วนะคะทุกคนวิดีโอนี้นะคะเราก็จะโชว์กระเป๋าเดินทางทุกคนนะคะ ว่าในกระเป๋าเดินทางใบนี้นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ที่เจนจะแบกกลับไปเรียนที่แคนาดานะคะ ทุกคนก็ต้องบอกก่อนนะทุกคนว่าส่วนใหญ่อะของในกระเป๋าใบนี้ก็จะเป็นพวกของใช้ซะส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่าเราฝากไว้ที่โรงเรียนเก่านะคะ ก็คือพอเรากลับไปเดี๋ยวเราก็จะไปเอามาแล้วก็ย้ายไปที่มหาลัยนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง ของอย่างแรกนะคะก็คือผ้าปูที่นอนนั่นเองนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ก็เป็นผ้าปูที่นอนทั้งหลายของเรานะคะ ทุกคนเหตุผลนะคะที่จะต้องเตรียมผ้าปูที่นอนไปก็คือ เพราะว่าหอที่ ubc นะคะเขามีให้แค่ฟูกเตียงค่ะ ไม่มีหมอนแล้วก็ไม่มีผ้าห่มไม่มีผ้าปูที่นอนให้นะคะ ทุกคนคือหอที่ Bodwell เนี่ยเขาก็จะมีทุกอย่างให้เราเลย แต่ว่า ubc จะต้องเตรียมทุกอย่างไปเองนะคะ แล้วก็เหมือนผ้าปูที่นอนกับพวกเครื่องนอนที่นู่นอ่ะมันค่อนข้างจะราคาสูงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยเตรียมไปแบกไปให้ได้เยอะที่สุดนะคะ ก็จะดีนะคะทุกคน อย่างต่อไปนะคะ ทุกคนก็ค่อนข้างเขินอายนิดนึงที่จะโชว์ทุกคน <laughs> นี่นะคะคือผ้าห่มของเราเองนะคะ ทุกคนก็คือลายจะแบบน่ารักฟุ้งฟิงนิดนึง เพราะว่าก็คือใช้มาตั้งแต่แบบประมาณป.1 อะไรอย่างงี้ <laughs> จนถึงตอนนี้นะเข้ามหาลัยก็ยังใช้อยู่นะคะ ทุกคนก็คืออันนี้เตรียมไปแบบเผื่อแก้ขัดก่อนนะคะ เพราะว่าตอนที่ไปถึงเลยเนี่ยอาจจะไม่มีเวลาที่จะไปซื้อหรืออะไรเลยนะคะ เพราะว่าก็ต้องไปเรียนใช่ไหมเราก็เลยจะเตรียมไปก่อนนะคะ ให้เป็นลายก็ประมาณนี้ทุกคน <laughs> อย่างต่อไปนะคะก็คือครีมแต้มสิวนั่นเองนะคะ ทุกคนนี่คือแบบเยอะมากปริมาณน่าจะประมาณ
1 2 3 4 5 6 7 8
8 หลอดนะคะทุกคนก็คือเหตุผลที่เราเตรียมไปเยอะขนาดนี้นะคะ ก็เพราะว่ายี่ห้อนี้เราถูกใจแล้วนะคะ เราก็เลยไม่ค่อยชอบเปลี่ยนแบรนด์บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่แบบแพ้เครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยง่ายมากคือหน้าเป็นอะไรไม่รู้เซนซิทีฟตลอดเวลานะคะ ทุกคนก็คือเวลาเจอสิ่งที่ใช่นะคะ ก็เลยไม่อยากจะเปลี่ยนบ่อยๆนะคะ ทุกคนแล้วก็อย่างต่อมานะคะ ก็เป็นเครื่องสำอางอีกแล้วนะคะ ทุกคนอันนี้นะคะกล่องนี้ทั้งกล่องก็ประมาณ4ขวดนะคะ ทุกคนเป็นโทนเนอร์นะคะสำหรับเช็ดหน้าอะไรอย่างนี้ก็เตรียมไปไว้ให้มันพอนะคะทุกคน อย่างต่อไปนะคะก็คือน้ำยาคอนแทคเลนส์นั่นเองนะคะ ทุกคนก็มีไปพอประมาณจริงๆที่นู่นก็มีแหละทุกคนแต่ว่าที่นี่ที่บ้านเรามีเยอะเราก็เลยแบกไปนะคะ อย่างต่อไปนะคะคือผ้าอนามัยนั่นเอง ง เยอะมากหลากหลายแบรนด์นะคะก็คือคละกันไปนะทุกคน ก็คือเราจะมาบอกเหตุผลก็คือที่เราพกไปเยอะขนาดนี้นะทุกคนก็เพราะว่าคือที่นู่นอ่ะมันก็มีผ้าอนามัยขาย แต่ว่าคือแบบเนื้อสัมผัสอ่ะมันไม่ได้แบบนุ่มเหมือนที่ไทยอ่ะมันเข้าใจไหมมันก็พูดยากเราชอบแบบนี้เราก็เลยอยากจะเอาไปเยอะๆเพราะว่าไปหาซื้อที่นู่นมันไม่มีขายนะคะทุกคนก็คือแบบกลับไทยมาทีไรนะคะ ก็จะแบกผ้าอนามัยไปเป็นแบบเยอะๆๆๆเป็น10-20อันเลยนะคะทุกคนนี่เราก็ยังมีอีกนะคะ เป็นแบบกลางวันแล้วก็ทั้งกลางคืนก็คือเอาไปหมดเลยนะคะทุกคน อย่างต่อไปนะคะ ทุกคนก็จะเป็นพวกเครื่องสำอางต่างๆนานานะคะ ทุกคนนี่ก็เป็น2แท่งนี้เป็นอายไลเนอร์นะคะทุกคน นี่ อันนี้ก็เป็นมาสคาร่านะคะทุกคน แล้วก็คอนซีลเลอร์นะคะทุกคน จริงๆที่นู่นก็มีพวกแบบแบรนด์ Maybelline New York อะไรเงี้ย แต่ว่า2แบบเนี้ยเขาไม่มี แล้วก็แบบนี้ก็ไม่มีที่นู่นนะคะ เป็นแบบกันน้ำอะไรเงี้ย เครื่องสำอางนะคะ ก็ยังไม่หมดเท่านี้นะคะทุกคน ก็คือครีมล้างหน้านั่นเองนะคะทุกคน อันนี้ก็ไม่มีขายที่นู่นอีกแล้วนะทุกคน อันนี้ต้องซื้อได้ที่โรงพยาบาลเท่านั้นนะคะ เราก็เลยจัดมา2ขวดเลยค่ะ อันนี้คือหนักอึ้งเลยทุกคน ก็คือแบบขวดหนึ่งใช้ได้ประมาณแบบ6เดือนอะไรเงี้ย ก็นานอยู่ แล้วพวกนี้ก็เป็นที่เช็ดเครื่องสำอางนะคะ ก็มีแบบหลายขวดมากนะทุกคน นี่นะคะ ปริมาณเท่านี้นะคะทุกคน เยอะมากนะคะ เจนไม่ได้มาเล่นๆนะคะ อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้นะคะ ถ้าใครไปเรียนที่แวนคูเวอร์หรือไปอยู่ที่แวนคูเวอร์นะคะ อันนี้ห้ามลืมโดยเด็ดขาด เพราะว่าทั้งปีนะคะ ประมาณ 90% ฝนตกค่ะทุกคน นี่ไม่ค่อยมีวันไหนที่ฟ้าจะสว่างขนาดนั้นนะคะ ก็เลยจะต้องเตรียมร่มไปด้วย แล้วคือที่สำคัญร่มที่นู่นแพงมากนะทุกคน เราเลยแนะนำว่าให้ซื้อมาจากที่ไทยนะคะทุกคน อันนี้เราซื้อมาแบบอันละ90 บาทอะไรเงี้ย แบบเดียวเป๊ะกับที่เคยมีที่นู่นเลยนะ คือเราทำหายไปอันนึง ตอนนั้นอะซื้อแบบนี้เลยนะ ที่นู่นอะประมาณ500 บาทอันเดียว ก็คือแบบงงไปอีก เห็นราคาในเน็ตแล้วก็คือแบบตกใจว่าทำไมที่นี่ถูกจังเลย อย่างต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นครีมนะคะ ทาตัวนะคะทุกคน เป็นโลชั่น ก็ที่นู่นอากาศมันหนาวนะคะ ก็ผิวแห้งก็เลยแบกไปค่ะ อันนี้อีกอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าค่อนข้างสำคัญนะทุกคน บางทีเวลาที่แบบเตรียมอ่ะ มันอาจจะรู้สึกไม่สำคัญ แต่ว่าพอไปถึงที่นู่นมันไม่มี มันจะแบบ เฮ้ย ฉันไม่ได้เอามาได้ไง อันนี้นะคะ ก็เป็นยาที่แบบเหมือนนวดเพื่อแบบคลายกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน บางทีอยู่ดีๆอ่ะ มันก็จะปวดตัวขึ้นมา โดยที่แบบเราไม่ได้คำนึงถึง แล้วเราก็เลยแบบไม่ได้เอาไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สำคัญ อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่สำคัญมากที่จะลืมไม่ได้เลยนะคะ ในช่วงยุคโควิดนั่นก็คือแมสนั่นเองนะคะทุกคน ก็คือเราก็คือมีแมสเยอะมาก เดี๋ยวเราจะเอาปริมาณถุงให้ดูนะคะ นี้คือใส่ได้ยันชาติหน้าเลยนะคะทุกคน <laughs> คือแบกไปเพราะว่าคือที่ไทยอะอะไรมันก็แบบราคาถูกอะเห็นไหมมันก็เลยซื้อไปที่นี่นี่แหละค่ะ คุ้มที่สุดแล้วค่ะ ถ้าแบกได้เท่าไหร่ก็คือจะต้องแบกไปได้เท่านั้นนะคะ ก็ยกไปให้ เอาไปทั้งหมดเลยค่ะ อีกอย่างนะคะที่ทุกคนอาจจะคิดว่าเจนแบกไปทำไมนะคะทุกคนก็คือสำลีนั่นเองนะคะ ไปทีไรก็ไม่ลืมที่จะพกสำลีไปด้วยนะคะ คือสำลีแบรนด์เนี้ยคือชอบมากอะทุกคน คือเราเคยไปซื้อแบบสำลีที่แบบถูกๆตามวอลมาร์ทอะไรเงี้ยแล้วแบบเหมือนเนื้อมันค่อนข้างที่กระด้างอะทุกคนแล้วไม่รู้เหมือนกันนะว่าเกี่ยวหรือเปล่าคือเช็ดแล้วแบบสิวมันขึ้นหรืออะไรก็ไม่รู้ว่าเราก็เลยแบบโอเคไม่ได้การแล้วเราก็เลยติดใจนะคะ ใช้ยี่ห้อนี้ไปก็คือที่นู่นนะทุกคน roommate อะเก่าเคยเห็นปริมาณสำลีที่เรามีเก็บไว้ในห้องนะคะเขาถามว่าแบบนี่อะไรอะเราก็อ๋อสำลีเขาบอกว่าทำไมมีเยอะจังเลย เขาก็งงว่าอีนี่เอาไปเช็ดอะไรนะทุกคนก็คือเราก็คือแต่งหน้าทุกวันก็แบบเช็คสำอางใช้โทนเนอร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็มีหลากหลายขั้นตอนในการใช้สำลีนะคะเราก็เลยโอเคฉันจะแบกไปให้หมดเลยนะคะอันนี้นะคะก็เป็นยาสามัญประจำบ้านนะคะทุกคนแล้วก็พวกคอนแทคเลนส์ต่างๆนะคะยาที่เราบอกว่าอันเนี้ยสำคัญมากจริงๆทุกคนคือเราไปอยู่2ปีแล้วเราไม่มีอันนี้คือยาแก้ร้อนในนะคะทุกคนมันจำเป็นมากเพราะอยู่ดีๆเราไม่รู้ว่าวันไหนวันหนึ่งนะคะเราจะอยู่ดีๆจะร้อนในขึ้นมาในปากนะคะทุกคนเลยก็คือแบบเจ็บปวดมากๆเลยนะคะถ้าไม่มียาแก้ร้อนในอะทุกคนแล้วคือแบบไปขอใครไปซื้อที่ไหนมันก็ไม่มีอะก็เลยต้องแบบรอให้หายเองคือประสบการณ์ครั้งนั้นอะจำได้จนแบบติดใจเลยว่าแบบครั้งหน้าถ้ากลับมาที่ไทยนะเราจะต้องขนยาแก้ร้อนในกลับไปด้วยนะคะทุกคนมาที่สิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งนะคะก็คือขนมนะคะทุกคนเสบียงของเราโอ้โหใหญ่มากนะคะทุกคนบอกเลยว่ากินได้ยันชาติหน้านะคะทุกคนก็คือที่เราแบกขนมของเราไปเนี่ยนะคะก็เพราะว่าเราจะต้องไปทำการกักตัวนะคะที่นู่นเป็นเวลา2อาทิตย์นะคะเราก็เลยจะแบกพวกแบบขนมอะไรเอ่ยนะคะทุกคนอันนี้ก็คือเหลือจากการกักตัวครั้งที่แล้วนะคะกินไม่หมดก็เอามากินกักตัวอีกรอบนะคะทุกคนคือกักตัวไปหลายรอบมากจนแบบเหนื่อยไปหมดแล้วนี่นะคะมาม่านิชชินของเรานะคะทุกคนที่ไม่มีขายที่นู่น Oh my god ก็คือเราต้องซื้อไปเยอะมากนิชชินคือแบบ Oh my god เยอะเกินไป อันนี้นะคะทิชชู่ห่อจิ๋วนะคะทุกคนก็ค่อนข้างที่สำคัญเวลาเดินทางขึ้นเครื่องบินอะไรเงี้ยจะแบบดึงทิชชู่อะไรเงี้ยก็จะได้หาง่ายๆสะดวกๆนะคะซองเล็กๆแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ในทุกวิดีโอแรกที่ทุกคนอะสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ <laughs> วิดีโอที่เราเตรียมของไปเรียนแคนาดานะคะทุกคนเราก็มีอาหารซองนี้เหมือนกันนะคะทุกคนโรซ่าต้องมาเป็นสปอนเซอร์หรือเปล่าคะ <laughs> ก็คือพวกแบบอาหารซองที่เป็นอาหารไทยอะทุกคนไก่ผัดกระเทียมเอยแกงมัสมั่นอะไรอย่างงี้นะคะแกงเขียวหวานบ้างอะไรบ้างผัดกะเพราค่ะทุกคนขาดไม่ได้นะคะให้ทุกคนให้ดูปริมาณที่เอาไปใครมีอีกนะคะ โอ้คืออยู่ที่ไทยอ่ะทุกคนอาจจะคิดว่าแบบเอ้ยอาหารซองมันอาจจะแบบไม่อร่อยหรือเปล่าหรือมันอาจจะแบบธรรมดาอะไรเงี้ยไปหาอาหารแบบสดๆร้อนๆที่แบบทำออกมาน่าจะอร่อยกว่าไหมคือเราตอบเลยว่าไปอยู่ที่นู่นอ่ะทุกคนจะคิดต่างออกไปเลยจ้าคือมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เราอ่ะบอกแม่ว่าเอ้ยไม่ต้องเอาไปหรอกไม่อยากกินเลยอะไรเงี้ยแล้วพอไปอยู่ที่นู่นคือแบบไม่มีอะไรกินก็คือแบบนึกถึง <laughs> คำพูดของมาว่าเจนลูกเอาไปเถอะ <laughs> แล้วเราก็หลังจากนั้นคือทุกครั้งที่เราไปก็จะต้องเอาไปนะคะทุกคนนี่แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ถ้ามีกับข้าวแล้วนะคะก็จะต้องมีข้าวด้วยใช่ไหมทุกคนนี่นะคะเราก็เอาข้าวแบบที่มันเป็นอย่างเงี้ยสามารถเป็นสำเร็จรูปแล้วก็เอาไปใส่ไมโครเวฟแล้วก็สามารถทานได้เลยนะคะทุกคนก็สะดวกมากๆอันเนี้ยจริงๆนะคะก็ของก็ยังแบบเหลืออีกนิดนึงก็จุกกระจิกเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ว่าอันนี้ก็จะแบบเอาให้ทุกคนดูแบบอันที่แบบสำคัญไฮไลท์จริงๆอะไรอย่างงี้นะคะเพราะว่าจริงๆก็ยังมีพวกแบบเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้นะคะแต่ว่าจริงๆเจนก็จะเอาไปแบบนิดเดียวเพราะว่าที่นู่นน่ะเสื้อผ้าเจนเยอะมากเก็บไว้เป็นแบบ2ถุงใหญ่อะทุกคนเหมือนถุงแบบใส่ลุงอะเยอะมากนะคะทุกคนแบบ2ถุงอะคืออัดแน่นไปด้วยเสื้อผ้าแล้วก็รองเท้าต่างๆก็คือแทบจะไม่ต้องเอาไปจากที่ไทยอีกแล้วนะคะทุกคนนี่นะคะก็จบแล้วนะคะสำหรับการแพ็คกระเป๋าบินไปเรียนที่แคนาดานะคะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะแชร์ subscribe แล้วก็มาคอมเมนต์คุยกันได้นะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมเปิดกระดิ่งการแจ้งเตือนให้เจนด้วยนะคะทุกคนเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย